Smooth Drum Bag สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำซาวที่ผมใช้ในการปรับ Octapad นะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันปรับยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาฟังเสียงโดยรวมก่อนนะ วันนี้จะเป็นซาวที่แบบว่าใช้ได้แทบจะทุกเพลงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วก็คือแบบกว้างๆเลยไม่เจาะจงไปในแนวทางใดแนวทางหนึ่งนะครับ ลองดูนะ ประมาณนี้เริ่มที่เพลงช้าเลยจะค่อยๆไล่จังหวะกลางแล้วก็ไปเร็วนะครับ เดี๋ยวจะลองตีให้ดูกับเพลงจริงๆนะครับซาวมันจะเป็นประมาณนี้นะ
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน
ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าแต่ละ pad มันปรับยังไงบ้างนะครับ สำหรับเซต modern นะครับ เรามาเริ่มที่ kick ก่อนนะ kick ผมเลือกใช้เป็น 2 ตัวนี้นะครับ ก็ volume ก็ตั้งไปที่100เลย ต่อไปเป็น snare นะครับ จะเลือกใช้เป็น 2 ตัวนี้นะ ใช้ snare กับ loose snare แล้วก็ตรงนี้เป็น mix นะครับ ดูตามนี้เลยนะ ปรับตามนี้เลย ตามนี้เลยนะครับ มาดูที่ edit นะครับ ความตึงความหย่อนของหนังก็คือจะ คร่าวๆนะ แล้วก็อย่าลืมไปปรับเพิ่มนะครับ ผมจะปรับประมาณนี้ ค่อยๆไล่มาดูเลยนะครับ มา fling เท่านี้ แล้วก็ tone color ผมจะปรับให้ตัว tight snare มันค่อนข้างต่ำนึงนี้มันจะแหลมเกินไปนะครับ volume ก็ประมาณจะอยู่ที่ช่วงนี้นะครับ 80 81 82 83 แล้วแต่งานเลยนะครับ ต่อไปเป็น Hi-Hat นะครับ Hi-Hat ผมจะใช้ตัวนี้ Dark Hi-Hat Edge เนี่ยแทบจะทุกอันเลยนะครับ แล้วก็นะที่เหลือเซตไว้ตามนี้เลย off ไว้ มาดูที่ edit ก็แทบไม่ได้ปรับอะไรเลยครับ hi-hat ประมาณนี้เลย volume ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ 50 กว่าๆแล้วก็ผมจะ pan ไป อันนี้ pan แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมจะชอบ pan hi-hat ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งหน่อย มันจะได้ไม่ฟุ้งเกินไปนะครับ ทีนี้มาดูเป็น snare เสียงเขาเรียกอะไรเสียง rim อะครับ ป๊อกป๊อกอะครับ ผมจะปรับที่ตรงนี้นะ Type snare X stick 2 อันเลย เพราะว่าอันเดียวมันเบาอ่ะ ก็เลยเลือก 2 อันไปเลย ที่เหลือก็จะจูนเพิ่มนิดนึง บวกขึ้นมานิดนึงให้มันมีความคมชัดนิดนึง แหลมๆนิดนึง volume ก็จะปรับให้ใกล้ๆกับเสียงของ snare นะครับ ต่อไปทอมหนึ่งนะครับ ทอมหนึ่งผมจะใช้ตัวนี้ครับ Wood Tom ทุกอย่างก็เซตไว้เหมือนเดิม แล้วก็มาดูที่ Edit นะครับ Edit จะค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะว่าผมชอบเป็นคนชอบทอมหนึ่งแบบค่อนข้างแหลมๆ สูงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ mute ไว้นิดนึง volume ก็เนี่ยครับ60 กว่าๆแล้วก็จะ pan tom หนึ่งไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วน floor tom ผมก็จะ pan ไว้อีกฝั่งหนึ่ง ต่อไป floor tom นะครับ floor tom จะใช้เป็นอีกอันหนึ่งเลยเป็น rock tom 16เนี่ยเห็นไหมครับเนาะแล้วก็มาดูที่ edit edit ก็จะบวกมันขึ้นมาหน่อยเพราะว่าบางทีพอ floor tom มัน low มันเยอะเกินอ่ะ พอออก PA แล้วมันฟังไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็จะ mute กันหึ่งไว้ประมาณนี้เงี้ยมันบึ้งมันเยอะเกินไปvolume ก็ 70 กว่าครับ แล้วก็ผมจะ pan ไปคนละฝั่งกับทอมหนึ่งเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ทอมหนึ่งอยู่ซ้ายเนาะ อันนี้ผมก็ pan มาที่ฝั่งขวาเลยครับ ต่อไปเป็น ride นะครับ ride ผมจะเลือกตรงนี้ ตรงนี้อาจจะต่างกันนิดนึง ตรงนี้เป็น fade นะครับ แล้วก็นี่127ผมจะใช้เป็น Jazz Ride นะครับ อันแรกเป็น Bow นะครับ อันที่ 2 เป็น Edge Tuning จะเป็นประมาณนี้นะครับ 20 volume ก็จะประมาณนี้ครับ 21 กับ 77 แล้วก็จะ pan ไปฝั่งขวาแต่แบบไม่ต้องสุดมากนะครับ ต่อไปฉาบใบซ้ายนะครับ ใบซ้าย ผมจะเลือกให้เป็นเหมือน 2 เสียงนะครับ คือถ้าตีเบาเสียงหนึ่งตีดังเสียงหนึ่ง ก็คือจะเป็นอันนี้สวิตช์ใช่ไหม layer point จะอยู่ที่ 90 ถ้าตีเบาเนี่ย ตีเขี่ยๆนะมันจะเป็นเสียง bell ครับกริ๊ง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 แต่ถ้าตีแรงถึงจะเป็นเสียงฉาบแบบนี้นะ Edit ก็ประมาณนี้ครับ ฉาบผมไม่ค่อยชอบแหลมมากนะ ก็เลย อ๋อฉาบจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ 18 Dark Edge นะครับ แล้วก็จะจูนให้มันต่ำลงมาหน่อย เพราะว่าแบบแหลมเกินแล้วมันผมแหยงแยงหูครับ ทีนี้ volume ก็จะอยู่ที่นี่ 60 กว่าๆแล้วแต่งานเลย แล้วฉาบฝั่งซ้ายเราก็ pan ไปนะครับ ต่อไปมาที่ฉาบฝั่งขวานะครับ ก็จะใช้เหมือนกันเลยสวิชเหมือนกันก็คือเซตเป็นฉาบ 2 ใบ ตีเบา1เสียง ตีดัง 1 เสียงเนี่ย ถ้าตีเบาจะเป็นเสียงนี้ 18 Dark Edge ถ้าตีแรงจะเป็น 17 Medium Edge อันนี้เพื่อนๆลองไปปรับจูนดูกันได้นะครับ ไม่ต้องยึดตามนี้ก็ได้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ฉาบก็จะจูนให้มันค่อนข้าง low นิดนึง มันจะได้ไม่แบบว่าน่ารำคาญหู tone color ก็เอาลงมาหน่อย แล้วก็เหมือนเดิมครับ pan ไปอีกฝั่งหนึ่งกับฉาบเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้มันฉาบซ้าย อันนี้ฉาบขวาก็ pan มาอีกฝั่งเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ แต่พวกเซตพวกนี้ครับ อยากให้ทุกคนน่ะเอาพอสมมติลองปรับตามที่ผมแนะนำแล้วใช่ไหมครับ ก็ลองก่อนจะเล่นน่ะตอน sound check อ่ะอยากให้ลองปรับจูนมันเพิ่มหน่อยนะ อะไรดังไปเบาไปหรือว่า แหลม อะไรพวกนี้ครับ ลองปรับกันอีกทีหนึ่งนะ อย่าเพิ่งไปยึดตามที่ผมปรับให้แล้วก็เอาไปใช้เลยนะ ต้อง edit หน้างานกันอีกรอบนึง เพราะว่าแต่ละร้านแต่ละเครื่องมันก็มีลักษณะของเสียงที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมไปจูนเพิ่มด้วยนะสำหรับวันนี้ Smooth Drum Bag ลาไปก่อนนะครับ ผมเมียวนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ